คดีไป ร่องน้ำแดงเรือดี บ่าวแม็กลู่น้ำน้ำเงิน ช้างน้อยนาวา หนึ่ง สอง สาม ออกมาแล้ว เอาลงไปสับยกมาแล้วไหม ใครหมดใครอยู่กันไปลงเลย ร่องน้ำแดงมากันนี้เรือดี เรือดี ร่องน้ำแดง ช้างน้อยนาวาไหลเข้าเส้นชัย เรียบร้อยครับ เที่ยวนี้บ่าวแม็กโดนครับ
ไล่โค้งเลยบักนี่
แตงแม่ นั่นละ
บ่ อันนี้ท้ายมันแบะ
รับไหน
ลำนี้
เขาบอกว่าหาสปอนเซอร์เฮ็ดสะพานใหม่ด้วยว่าซั่น อ๋อ ไม่รู้
นี่ท้าย หม่องนี้ท้ายมันต่ำ มันก็เลยสะบัดตอนออก
จัดแม่ ทีมพากย์เรือยาวจังหวัดหนองคาย พบกันวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 สนามอำเภอหนองวัวซอ เรือคักหลายอย่างนะ ตรงเป๊ะเลยบ่ลำเนี่ย
ผู้ใดนะ บ้านเฮาน่ะ ไอ้ถังบ่
ไอ้ดอนเลยนี่ แม็ก ลำนี้เห็นบ่แม็ก นาวาศักดิ์สิทธิ์นี่
เอาก็นาวาบวกบ้านเฮาแหม ตอนซ้อมน่ะ น้าถัง
เลือกใครใจก็เจ็บ <laughs> ช้างน้อยนาวา ลำนี้ล่ะบักช้างสูง หนึ่ง สอง สาม ลำนี้ล่ะสูงแม็กนะ ลำนี้ล่ะ ลำนี้ล่ะ ไม่พายไม่มาดู เออ นั่น เห็นบ่
มันไปต่ำแข่งกัน จับเวลา เดิมพัน
เฮ้ย งากระเลียน บั้งไฟไก่จวด เดี๋ยวเอาช้างน้อย ช้างน้อยไปปล่อยเฮือ เดี๋ยวไปเปลี่ยนไม้ไทยไหม ลงมาโดนแล้ววะนี่
ลงไหนล่ะ มันเป็นจังซี่
มันไหลบ่
บ่ มันอ่อน
เออ ไหลยังสั่นละ
เอาเดี๋ยว สาม สอง หนึ่ง
ไปลูกไป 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 นี่ นี่ นี่
พร้อมแล้วบ่
นี่ มุมกล้องมุมใหม่ เฮ้ย ข้างหลังมีฮอตฐานจุดบั้งไฟพุ่นน่ะ แป๊น ได้ดอกใบนี้นะ นี่ ไป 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 อุ้มใบใหญ่ป่ะแม็ก
บ่ได้อ่ะ
ใบใหญ่พอมันพายนะ เออ ใบหน้าคันได้บ่
สร้าง
นิดเดียว
ใบที่ฝากไว้มื้อนั้นน่ะ ที่เสร็จป่ะ เออ ฝากไว้กับไอ้บอล เออ ไอ้บอม ฮะ ไปเบิ่งนะ
มุกอะไรนะแม็ก มุกปูดน้ำนะ
แอะ แอะ
เร็วๆๆ ใบที่ฝากไว้นะ
เออ เออ แม่นนั่นล่ะ แม่นบ่
แม่น
ทางนี้ก็สิจูดบั้งไฟ ทางนั้นก็สิแข่งเรือ
แอะ แอะ
แต่ว่าคันมันไปได้เมื่อกี้นี่ก็
โอ้ แม็ก ไม่ยอม
แหม ทางเฮือยาว นี่ คุณ ยาวบั้งไฟ <laughs> เครื่องระบำ จุดบั้งไฟพร้อม มีเฮือพร้อม เขาท่าตัวละ แม็ก มีไฟแช็กบ่ จุดดู
เอาแม่ เอาแม่ เจ้าจุด
จุด จุดเลย เขาสิจับจุดเลย เขาเอิ้นว่าจับจูดเนี่ย เอาเว้ย